นะครับหรือลำน้ำคงเกษมโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านวันชัยคงเกษมเป็นประธานในพิธี
ขอบคุณครับ
นะครับ
มีมีอีกชุดหนึ่งเหรอ อีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
เอาอีกหนึ่งชุดครับหนึ่งชุดครับท่าน อ่าเร็วๆเด้อ ที่มีป้ายกับท่านผู้ว่านี่โอ้ยที่มีภาพกับท่านผู้ว่าหายากเลย อ่าเป็นสิริมงคลเป็นเนินสอนอย่างดียิ่งครับ อ่าเชิญเลยนะครับท่านได้จะโชคดี
นั่งเลยครับนั่งนาลางามนะนั่งนาลางาม
เออ
นั่งเลยนั่งข้างหน้าละงามกว่า
เออจัดเลยเฝ้าจัดเฝ้าจัด
อ่าดวนดวนนะครับดวนดวน
ครับท่านมาอยู่กับเราวันที่หนึ่งตุลาคมนี่ก็จะเป็นปีที่สามแล้วนะครับ
เอาเอาว่าฝนตกมาแล้วเลย
และหลังจากวันที่หนึ่งตุลานี่วันที่หนึ่งตุลาท่านก็จะได้ย้ายไปเป็นผู้ราชการจังหวัด สมุทรปราการโอ้เข้าสู่ภาคกลางอีกจากจังหวัดพัทลุง <laughs> เข้าสู่ร้อยเอ็ดจากร้อยเอ็ดเข้าสู่สมุทรปราการท่านก็ภูมิลำเดิมของท่านอยู่จังหวัดชลบุรีนะครับตามที่ผมได้ศึกษาประวัติท่าน
อ่ามองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ
ก็ถือว่า รุ่นหนุ่มไฟแรงท่านก็เกิดเกิดศูนย์เจ็ดนะครับตามที่ ศูนย์เจ็ดนี่หนุ่มรูปหล่อเฟี้ยวนะครับ คุณนายก็ความสวยเป็นเลิศ
โอเค
ได้ถ่ายบันทึกภาพกับ
ขอบคุณครับ
ท่านพ่อเมืองของเราพร้อมกับคุณนายถือว่าเป็นบุญวาสนาอย่างยิ่งครับพี่น้องครับ ครับลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีปล่อยปลานะครับในการนี้เรียนเชิญท่านประธานได้นั่งพักผ่อนก่อนนะครับได้นั่งพักผ่อนก่อน ดื่มน้ำอะไรก่อนนะครับเป็นพิธีปล่อยปลาซึ่งเป็นปลากินพืชเป็นอาหารนะครับเราไม่ต้องให้หัวอาหาร นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในพิธีปล่อยปลาวันนี้กับผมให้กราบนิมนต์ตัวแทนของพระคุณเจ้าหนึ่งรูปซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านพระครูกันตะธรรมรัตน์ เจ้าคณะตำบล ทุ่งกุลา
ท่านประมงครับ
ได้ให้ความเมตตาเป็นตัวแทน
ประมงอำเภอ ช่วยช่วยกรุณาจัดภาพผู้ว่าก่อนจะปล่อยให้หน่อยนะครับเพราะว่า
ในการ ของคณะสงฆ์ในการปล่อยปลาเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นบุญกุศลในครั้งนี้ครับ
ถ้าปล่อยแล้วพวกผมถ่ายไม่ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรียนเพราะว่าอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวท่านถ่ายให้เดี๋ยวท่านจัดให้
เออเดี๋ยวถ้าท่านนั่นกันแล้วกันขอภาพหน่อยครับผมจะยืดใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเพราะว่า
คือคือก่อนจะปล่อยก็ขอขออนุญาตจัดภาพให้หน่อยก็แล้วกันเพราะว่าผมพวกผม
พระล่ะพระล่ะ พระเอาไหมพระพระเอาภาพด้วยไหม
พระก็มองได้ครับ
นี่เนี่ยจะจะได้ให้ท่านยืนแล้วก็
ก็ก็เป็นภาพรวมก่อนแล้วก็ค่อยปล่อย ครับผม
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ
มันจะบังกล้องท่าน
อ่าเป็นไม่ไม่ทราบว่าเป็นโทรศัพท์หรือกล้องอะไรกับกล้องกล้องบันทึกภาพหรือกล้องถ่ายรูปของท่านใดครับ
พระพระเอารูปสำคัญก่อนเอาที่สำคัญลงไปก่อน
เป็นกล้องมือถือขนาดไหน ไม่ทราบว่าของท่านใดนะครับ
เอารูปรูปสำคัญก่อนนะ
พระพระเราได้อยู่แล้ว